ทีแรกทำไมถึงรู้ว่าเอาตัวนี้ไปกินลดความดัน นั่นแหละ
ผมซื้อไปแหละบังคับมันเอาไปกินเบิ่งมันถือมันดีบ่ซั่นดอก ก็ยายนี่เลยแบ่งไปให้กินที่พี่ๆนี่นะ
ของเจ้าได้ตอนเจ้าเริ่มต้นเด้
นั่นแหละ
ผู้ใดแนะนำมา
เอานี่อาจารย์คำตาคนที่ว่าเป็น ไอ้
มะเร็งต่อมลูกหมาก
นั่นแหละ
เออ นั่นล่ะ คนนั้นล่ะแนะนำมา
แล้วเจ้าเป็นความดันเจ้ากินมาโดนปานใด
กินยา ของโรงพยาบาลมาหลายปีแล้ว
บ่หายเลยบ่ดีขึ้น
บัดนี้ไม่กินตัวนี้เสริมเข้าไปเดี๋ยวนี้ปกติมาโดนแล้ว
อืมเจ้ากินได้จักเดือนแล้วเนี่ยหลายเดือนแล้วบ่
ก็เลยว่า มาช่วงมาเริ่มกินช่วงไหนล่ะคือช่วง
ก่อนปีใหม่บ่
ไปบวชอยู่หนองบัวระเวนะกลับมากับ
อืม
เฒ่าอาจารย์คำตาแล้วเฒ่าแวะมาถือกันเลยมาเห็นเฒ่าซื้อก็เลยซื้อไปกินน้ำมันนะ
โอ้เอาตอนนั้นไปบวชติ
ไปบวชกลับมา
อื
ไปบวชหลาน
ม
ไปงานบวชหลาน
อาจารย์คำตาคือหลวงพ่อติพระติ
บ่เพิ่นเป็น
เพิ่นเป็นครู
อ๋อเพิ่นที่เป็น
ผอ. โรงเรียนเพิ่
เกษียณ
ไหม
นเกษียณนะก็เลยเพิ่นเอิ้นเพิ่นอาจารย์
อ๋อ อ๋อ
เพิ่นเป็นผอ.
แล้วเพิ่นมาซื้อไปกินเพิ่นเป็นอีหยัง
เกษียณ
ไอ้ที่ต้อมลูกหมากอะนะ
อ๋อเดี๋ยวนี้แกก็หายแล้วใช่ไหม
นั่นละ นั่นละคนนั่นละ
หายแล้ว
หายแล้ววันนี้เพิ่นมาสั่งซื้อไปให้หลานสะใภ้เพิ่นอยู่ไอ้ นครพนมเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย
อืม แล้วเป็นจั่งใดในหลานเพิ่น
น้ำหนักเหลืออยู่22 กิโล
ป๊าด
บัดนี้หมอก็เลยมาให้กลับบ้าน
เออแล้วเป็นใดบัดนี้
วันนี้ก็เฒ่าอาจารย์คำตานี่เลยเอาลูกอีนั่นล่ะมาเลี้ยงอยู่บ้านเนี่ย ก็เลย
อืม
มาซื้อไปอย่างนี้ล่ะก็เลยส่งทางไปรษณีย์ไปให้
อา แล้วเป็นจั่งใดหลานสาวเพิ่นกินล่ะเออ้
เดี๋ยวนี อ้วนท้วนสมบูรณ์ได้60 กิโลแล้ว
หายแล้วจากหมอบ่รักษาน่ะติ
ก ลับมาให้หมอคนที่รักษาว่ามันบ่ยั่งนั่นล่ะ
เออแล้วหมอว่าจั่งใดเออ
ว่ามันสิตายแล้ว เอ๊ะมันหายไปไหนพะนะวะ
หมอน่ะติ
ไปกินอะไรมาพะนะ
หมอโรงบาลใดว่า
นครพนม
นครพนมเออแล้วเพิ่นว่าจั่งใดบัดนี้หมอ
เขาก็บ่เชื่อแหละว่ากินยาแนวนี้
เออแต่หาย
แต่ว่ามันตรวจใจก็บ่มี
โอ้หมอก็งงคือกัน
หมอก็งง
งงคือกัน
หลังจากหมอไม่รักษามาเอาชาไปกินหายดีกลับไปหาหมอ หมอก็งงว่ามันหายไปไสจากหมอให้กลับบ้านไปตายซะว่าติ
มันหายได้จั่งใดไปกิน หยังมา คันแม่นภาษาชาวบ้านก็สิว่าไปตายซะมันบ่หายดอก
อืม เอาไป เออ
นั่นมันภาษาหมอเนาะ
โอ้แล้วนี่พ่อใหญ่คำตานี่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากอืม
บัดนี้แต่ว่าหลานสะใภ้เป็นหนักกว่านั้น
กับเดี๋ยวนี้หายดีละ
หายดีน้ำหนักเพิ่นถามลูกชายมันว่า
เห็นผู้ใดหายก็ดีใจดีใจนำเพิ่นเด้
ได้60 กิโลแล้วพะนะ
โอ้จาก20กว่าโลน่ะ รอดได้จั่งใดเนาะ
ก็ยังวะ
<laughs>
ไอ้คนที่เป็นตุ่มเป็นผื่นนั่นก็หายแล้วเดะ
ติ
หายแล้วที่ว่า
หายแล้ว
ที่
อืม
ที่ว่าหลงทางนั่นล่ะ
บอกผมบอกเขามาหลงทางนะ
จ้ะ
<laughs>
เอออันนั้นแกบอกว่าแกไปฉีดสารเคมีในทุ่งนาแล้วมันคันหลายแล้วหมอว่าเป็นมะเร็งผิวหนัง
เออ นั่นล่ะ
ก็ไปรับ
โอ้ตอนนี้หายแล้วติ
เดี๋ยวนี้
ยาคลินิกรับ
เป็น
อืม
ยาโรงพยาบาล
ผิวเพิ่นนี่
รับเจนเฮ็ดใดก็บ่ดีขึ้น
ก็คือเป็นธรรมดาแล้วเดี๋ยวนี้
อืมตอนนี้หายแล้วผื่นก็หายหมด
บัดนี้บ้านแถวๆนั้น สั่งยานี่ไปกินเกือบทุกหลังคาเดี๋ยวนี้
แล้วของเจ้าตอนนี้ความดันก็ดีแล้วมันบอกปกติ
ความดันดีขึ้นแล้วปกติ
ปกติมาโดนแล้ว
ตั้งแต่กินชาตัวนี้มาดีตลอด
จนยาทางโรงพยาบาลเขาก็ลดลงลดลงเหลือหน่อยๆหนึ่งเดียวนี้
คือแม่นั่นแหละเมื่อก่อนแม่ก็เป็นความดันสูงเหมือนกัน
<laughs> เขาว่า เออ
ก็บอกเขานะเห็นใครก็บอกว่าเป็นมะเร็งเอาไปกินเด้อมันหายจริงหายจริง
เออ
บางคนเขาไม่เชื่อว่าหมอโจมตีว่ากินแล้วเป็นอันตรายกับไต
เออ
ฉันบอกว่าไม่จริงหรอกเพราะทุกคนเขากินมันไม่มีอะไรเนี่ย
เออ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น
ฉันเองกินทุกวันเนี่ยจากไขมันเกาะตับเด้แล้วไขมันสูงเดี๋ยวนี้ก็ปกติเบิดเลย
สมุนไพรเนี่ยมันบ่เป็นอันตรายกับไตดอกคันว่ามันยาปฏิชีวนะยาสมัยใหม่อ่ะ
อืม